สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่เรื่องของ ข้าวใช่ไหมคะ หลังจากที่เมื่อวานเราเรียนรู้เกี่ยวกับ ข้าวชนิดต่างๆไปแล้วนะคะ วันนี้ครูหนิงจะพาเด็กๆไปสังเกตดู เม็ดข้าวของ ข้าวแต่ละชนิดว่ามันจะมีเม็ดข้าวเหมือนกัน ลักษณะของเม็ดข้าวมันจะเหลือเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้ครูหนิงจะพาไปดูแต่วันนี้ครูหนิงมีเพลงมาฝากเด็กๆเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ ว่าเพลงที่ครูหนิงนำมาฝากเนี่ยเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าวข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไร เก่งมากเลยค่ะเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงเกี่ยวกับข้าวชนิดต่างๆ ใช่ไหมคะ มีข้าวอะไรบ้างเมื่อกี้ มีข้าวเหนียวใช่ไหม มีข้าวเจ้า มีข้าวเปลือก ข้าวอะไรอีกคะเด็กๆเก่งมาก มีข้าวกล้องใช่ไหมคะ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือชนิดของข้าวนะคะ เดี๋ยววันนี้ หลังที่คุณหญิงพูดไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ลักษณะของข้าวชนิดต่างๆนะคะ ซึ่งดูเหมือนเผิน <coughs> มันอาจจะเหมือนกันทั้งหมดเลย จะแตกต่างแค่สีใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวคุณหญิงจะพามาดูแต่ละชนิดว่ามันจะเหมือนกันจริงๆหรือเปล่านะคะ เด็กๆ มาดูอันแรกเลย คุณหญิงมีตัวอย่างไหมดู3ชนิดนะคะ มาดูอันแรก อันนี้ก็คือ ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ก็คือเม็ดของข้าวเหนียวนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะ มันจะเป็นเม็ดยังไงคะ เม็ดไม่ยาว เป็นเม็ดสั้นๆ ใช่ไหมคะ <coughs> แต่มีลักษณะเป็นเม็ดสั้นๆ แล้วก็อ้วนๆ สีของเขาก็สีอะไรคะเด็กๆสีของเขาก็คือสีขาวนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของข้าวเหนียวนะคะ มาดูอันต่อมา อันนี้ก็คือข้าวเจ้านะคะ เด็กๆนักเรียนสังเกตดูมันเหมือนกันกับข้าวเหนียวไหมคะ เหมือนกันตรงไหนลูก เหมือนกันตรงที่มีสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นยังไงคะ เขาจะยาวกว่าใช่ไหมคะ อันนี้เห็นไหม <coughs> สีตัวนี้จะยาวกว่าใช่ไหมคะ เด็กๆ เม็ดข้าวเจ้าจะยาวกว่าเม็ดของข้าวเหนียวใช่ไหม แต่ว่าจะมีสีขาวเหมือน กันนะคะ มาดูอันต่อมาตัว นี้นะคะ ตัวนี้ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เด็กๆเขาเรียกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เม็ดของเขาจะเหมือนกับอะไรลูก เหมือนกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า เก่งมากเลย เม็ดของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับข้าวเจ้านะคะ ทั้ง ความยาวแล้วก็ความผอมอย่างนี้เท่ากันกับเม็ดข้าวเจ้าเลย แต่สิ่งที่เขาไม่เหมือนกับข้าวเจ้าก็คืออะไรลูก ก็คือลักษณะของสีของเขานั่นเองนะคะ สีของข้าวไรซ์เบอร์รี่จะเป็นสี ม่วงม่วงออกดำออกคล้ำไปเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าจะเป็นสี ขาวใช่ไหมลูก อันนี้ก็คือลักษณะของข้าวชนิดต่างๆนะคะ ครูหนิงยกตัวอย่างมาให้ดูแค่3อันเองนะคะก็คือข้าวเหนียวข้าวเจ้าแล้วก็ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ขนาดมีแค่3อัน3ชนิดเองยังมีลักษณะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆ ซึ่งข้าวของเรามีหลายชนิดมากเลย แต่วันนี้ครูหนิงยกตัวอย่างมาให้ดูแค่3อันนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานของเราวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ การเรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าว เหมือนที่เราคุยกันไปแล้วในวันจันทร์ใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมอันแรกก็คือการปลูกข้าวเราก็เอาเมล็ดที่เป็นข้าวเปลือกมาก่อนใช่ไหมคะเอาไปแช่น้ำหรือว่าเอาไปรดน้ำใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่1พอเรารดน้ำเสร็จผ่านไปสักพักเขาก็จะมีอะไรลูกมีต้นอ่อนๆงอกออกมาจากเมล็ดแบบนี้นะคะ อันนี้คืออันที่สองแล้วก็ผ่านไปผ่านไปพอเขาได้กินข้าวกินอาหารกินน้ำผ่านไปเขาก็จะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นแบบนี้กลายเป็นต้นสีเขียวแต่ว่าจะยังไม่มี เม็ดนะคะยังไม่มีรวงข้าวโผล่ออกมาเพราะว่าเขากินอาหารยังไม่พอนะคะต้องให้เขาเวลาก็ทานข้าวต่อไปอีกผ่านไปสักพักพอเขากินอาหารเต็มที่กินน้ำเต็มที่แล้วเขาก็เริ่มจะมีรวงข้าวโผล่ออกมาแบบนี้แล้วก็จะมีเม็ดข้าวโผล่ออกมาแบบนี้นะคะเด็กๆอันนี้ก็คือการเจริญเติบโตของเมล็ดข้าวเรียงตามลำดับเลยค่ะเด็กๆ1 2 3 4นะคะให้เด็กๆดูตรงวงกลมนะคะมันจะมีสีตรงนี้อยู่ ให้หนู ไประบายสีตามสีที่คุณครูกำหนดให้เลยขั้นตอนที่1ก็ต้องเป็นสีแดงขั้นตอนที่2ก็เป็นสีน้ำเงินใช่ไหมคะตามสีที่เขากำหนดให้เลยอันนี้ก็คือ การบ้านของเรานะคะแล้วก็อีกหนึ่งอันแบบนี้ที่เราคุยกันไปเมื่อวานเวลาเราปลูกข้าวเขาปลูกที่ไหนลูก ปลูกไว้ที่ทุ่งนาใช่ไหมคะคนที่ปลูกข้าวให้เราทานก็คือคุณชาวนาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันสร้างทุ่งนาให้ครูหนิงหน่อยเห็นไหมนี่มันใหญ่เกินไป ครูหนิงอยากได้ที่มันเล็กๆลงมากว่านี้โดยนะคะให้เด็กๆใช้สีหรือใช้ดินสอก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะคะใช้สีหรือดินสอก็ได้ในการสร้างทุ่งนาโดยการลากเส้นแบบนี้ตามรอยปะแบบนี้ มันมีเส้นอยู่ตรงไหนบ้างให้เด็กๆทำให้เสร็จนะคะ เขียนให้ครบทุกเส้นแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ครูหนิงดูนะคะ อันนี้ก็คือ การสังเกตลักษณะของเมล็ดข้าวชนิดต่างๆนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ว่าไอ้ข้าวที่เรากินทุกวันทุกวันทุกวันเด็กๆกินเป็นเม็ดเป็นเม็ดใช่ไหมคะเรามาดูว่า ข้าวเราสามารถไปทำเป็นอาหารอย่างอื่นได้ไหม ไปทำเป็นขนมอย่างอื่นได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ แต่ว่าวันนี้เจอกันแค่นี้ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย